อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย บอกให้ส่ง location มาก็ไม่ส่ง ใครมันจะไปหาเจอวะเนี่ย ต้องหาเองเหรอวะเนี่ย โอ้ยเสียเวลาจริงๆ นี่
ซ่อนตรงนี้แหละวะไม่มีเวลาแล้ว
เฮ้ยคุณ นี่คุณทำอะไรเนี่ยออกไปเลยนะ
คุณคะฉันขอซ่อนตัวหน่อยนะคะไม่งั้นฉันตายแน่คุณช่วยฉันหน่อยนะ
โอ้ยนี่คุณซ่อนอะไรซ่อนทำไมเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วฉันไม่เข้าใจคุณหรอกนี่คุณรีบไปเลยอย่ามาเกะกะแถวนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยงานก็จะเริ่มแล้วฉันยังจัดไม่เสร็จเลยจะไปไหนก็ไปเลยไปรำคาญโอ้ย
คุณคะช่วยฉันสักครั้งเถอะนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำให้งานเสียนะคะนะ
โอ้ยไม่เอามาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไปเลยรำคาญโอ้ย
เออ บ้านหลังนี้แหละไม่ผิดแน่ โอ้ยหาตั้งนาน ไปบิว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นางบิว นี่แกกล้าคิดจะลองดีกับฉันเหรอ เฮ้ย แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนางตัวดี นี่คุณ เห็นผู้หญิงชุดสีขาววิ่งผ่านมาทางนี้บ้างไหม
โอ้ยไม่เห็นหรือไงเนี่ยว่าคนยุ่งอยู่จะทำงานจะไปไหนก็ไปไป
นี่
นี่คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ผมถามคุณดีๆ คุณก็ควรจะตอบผมดีๆนะ
คะ เมื่อกี้คุณว่ายังไงนะคะ
ผมถามว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาววิ่งผ่านมาทางนี้บ้างไหม
ไม่เห็นค่ะฉันไม่เห็นใครเลยค่ะนอกจากคุณเนี่ย
แน่ใจนะ อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกให้ที่หลบซ่อนมันอะ ไม่งั้นอะ ฉันเอาแกตายแน่
ทำไม จะทำไมฉันฮะเพิ่งเจอหน้ากันไม่กี่วินาทีเนี่ยก็ข่มขู่ฉันแล้วเหรอฮะใหญ่มาจากไหนเหรอ รีบไปเลยนี่มันงานจัดเลี้ยงคนนอกไม่มีสิทธิ์เข้าด้วยซ้ำไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจให้มาจับแกเข้าตาราง ไป
เออ ไปก็ได้วะ
โถเอ้ยนึกว่าจะแน่
เฮ้ย
รีบหนีไปสิ
คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันอยู่ตรงเนี้ย
ก็เธอมาขอความช่วยเหลือฉันไม่ใช่หรอ ถ้าเกิดว่าเธอไม่เดือดร้อนอ่ะเธอก็คงไม่หนีมามุดใต้โต๊ะแบบนี้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันเห็นรอยช้ำที่แขนเธอด้วยอ่ะ ฉันว่านะ ตอนเนี้ยเธออย่าพูดมากดีกว่า เธอรีบหนีไปก่อน เดี๋ยวไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันก็กลับมาเห็นเธอหรอก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
หรือว่านางบิวมันจะอยู่ใต้โต๊ะ นี่ มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
อะไร มันไหน พูดเรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
แกอย่ามาโกหกฉันเลยหนีไป
ไง ในนั้นมีอะไรไหมล่ะ
นี่มันต่างหูเมียฉันนี่ แกให้ที่ซ่อนเมียฉันใช่ไหม เดี๋ยวถ้าฉันหาเมียฉันเจอก่อนเถอะ ฉันจะกลับมาจัดการกับแก อยู่นั่นนะบิว นึกว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ฮะ
โอ๊ยปล่อยโอ๊ยปล่อย
วิ่งสิ ไป
นี่แกสองคนคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอวะ ดี อยู่กันสองคนอย่างเงี้ย จะได้จัดการสักทีเดียวเลย
แน่จริงอ่ะ แกก็เข้ามาดิ
นี่แกกล้าท้าฉันเหรอ ได้ อาจารย์ขึ้นไปด้วยอาจารย์ขึ้นไปโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อยู่ในนั้นแหละ ดีแล้ว แกจะได้หนีไปไหนไม่ได้ ฉันโทรเรียกตำรวจแล้วด้วย อีกแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวตำรวจเขาก็มา แกจะได้ไปนอนในคุกสบาย แกจะได้เลิกบ้าสักทีไง
โอ้ยโอ้ยเอาฉันขึ้นไปนะฉันเจ็บอ่ะโอ้ย
ทีเนี้ย แกรู้แล้วใช่ไหมว่าการโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย มันเจ็บขนาดไหน แล้วที่แกทำกับผู้หญิงคนนี้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาจะเจ็บมากขนาดไหนฮะ
โอ้ยฉันรู้แล้วโอ้ยฉันสำนึกแล้ว ช่วยฉันขึ้นไปข้างบนที สงสัยขาฉันจะหักอ่ะโอ้ย
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างแกจะสำนึกได้ แกรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวตำรวจเขาก็มาแล้ว
คุณคะ ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ผู้ชายคนนี้เป็นใครเหรอคะ เขาทำร้ายร่างกายคุณด้วยใช่ไหมคะ ฉันเห็นรอยช้ำที่ข้อมือคุณนะคะ
เขาเป็นสามีฉันเองอะค่ะ เขาทำร้ายร่างกายฉันมาตลอด ไม่ใช่แค่นี้นะคะที่คุณเห็น
เลวมากนะแกเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะคุณ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วคุณไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ส่วนมันเนี่ย ก็จะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายคุณด้วยค่ะ
ฉันขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตอนแรกอะที่คุณมาขอหลบใต้โต๊ะอะฉันก็รู้แล้วค่ะ ว่าคุณเดือดร้อนมา ฉันมาคิดดูแล้วเนี่ย ผู้หญิงด้วยกัน ฉันก็เลยวิ่งมาช่วยคุณนะคะ
คุณเก่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ผู้หญิงอย่างเราอะสู้แรงผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ต้องใช้สมองค่ะ ถึงจะจัดการกับมันได้
ฉันจะจำไว้นะคะ
โอ้ยเจ็บขา
รอตำรวจเลยแกไม่ต้องมาร้อง
โอ้ยโอ้ยขาฉันหักแล้ว
โอ้โห หมด หมด
ครับแม่ ว่าไงครับแม่
นี่เมียแกทำอะไรเนี่ยทำไมตู้เย็นมันแน่นแบบนี้
อ๋อ <laughs> เพิ่นแอนเขาไม่ชอบให้ตู้เย็นว่างอะแม่เล็กอย่างอะบ้านเราเนี่ยชอบทำกับข้าวกินเองแอนก็เลยซื้อของสดมาแช่ไว้จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะครับ
และถ้าแบบเนี้ยมันจะไม่เปลืองไฟเหรอ ถ้าแม่ไม่มาน่ะ แม่ก็ไม่รู้ว่าเมียแกเนี่ยมันนิสัยแบบนี้
<laughs> แม่ปล่อยก็เถอะแม่อะไรที่เป็นความสุขแอนอ่ะก็ช่างก็เถอะ
ก็เพราะแกเอาใจเมียแกแบบนี้ไง มันถึงได้ทำอะไรตามใจตัวเองอะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกแม่นิดหน่อยนะผมว่าตอนนี้ผมต้องไปทำงานแล้วอะแล้ว แม่ก็เพิ่งมาถึงเนี่ยไปพักให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรากินข้าวด้วยกันนะ สวัสดีครับแม่
กลับมาแล้วเหรอ
เออคุณแม่มาได้ไงคะเนี่ย
ฉันก็นั่งรถมาสิเจ๊ฉันเดินมาเหรอถามมาได้
เออทำไมแอนไม่เห็นรู้เลยคะว่าคุณแม่จะมา
แล้วทำไมฉันต้องรายงานเธอด้วยเธอเป็นแม่ฉันเหรอ นี่มันก็บ้านลูกชายฉัน เนี่ยกลับมาแล้วก็รีบไปทำกับข้าวสินี่มันเริ่มจะเย็นอยู่แล้วนะฉันเริ่มหิวแล้วนะ
เออค่ะ
แล้วก็ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปจัดที่นอนให้ฉันด้วย
ฮะ เออคุณแม่จะมาค้างที่นี่เหรอคะ
ใครบอกว่าฉันจะมาค้างล่ะ ฉันจะมาอยู่ที่นี่ต่างหาก
ฮะ แล้วทำไมมดไม่เห็นบอกเลยอะคะว่า คุณแม่จะมาอยู่ที่นี่
แล้วทำไมลูกชายฉันต้องรายงานเธอด้วยล่ะรีบไปทำกับข้าวได้แล้วไป
ค่ะ
เฮ้ยเก็บซิมจริงๆ
ฮัลโหลแอน
ฮัลโหล แม่คุณไม่ได้บอกก่อนเหรอว่าจะมาอยู่ด้วยอะ
อ๋อ <laughs> เออขอโทษทีแอนเอิญผมมัวจะยุ่งงานอ่ะก็เลยไม่ได้บอกแอนอ่ะเล็กอย่างแม่เขาก็มาทันหันด้วยอ่ะจะไล่แกกลับก็ยังไงอยู่
เอ้าแล้วแม่คุณไม่ได้โทรบอกล่วงหน้าเหรอ
อืม แกไม่ได้บอกด้วยอะสิ เออแอนผมขับรถอยู่อ่ะเดี๋ยวยังไง แกถึงบ้านละแล้วค่อยคุยกันนะ
โอเคค่ะ เฮ้ย ของหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย ของในตู้เย็นหายไปไหนหมดวะเนี่ย อะไรกันวะ ของที่ฉันซื้อมาแช่ไว้ในตู้เย็นมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย แม่คะ ของที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันหายไปไหนหมดอะคะ
ฉันเก็บทิ้งหมดแล้ว
ฮะ แม่เก็บทิ้งหมด นั่นมันเงินทั้งนั้นเลยนะคะแม่
ก็มันรกฉันเห็นแล้วมันขัดลูกหูลูกตาและอีกอย่างหนึ่งอะของแช่ในตู้เย็นอะไม่รู้แช่มากี่วันแล้วถ้าของมันเน่าเสียฉันกับลูกชายกินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
มันไม่เสียหรอกค่ะคุณแม่ หนูรู้ว่าอะไรต้องกินก่อนอะไรต้องกินหลัง
ไม่รู้แหละต่อไปนี้เธอห้ามแช่ของเต็มตู้เย็นแบบนั้นอีก
แม่คะ แต่นี่มันบ้านหนู แม่จะสั่งให้หนูทำนั่นทำนี่แบบนี้ไม่ได้
แต่ฉันเป็นแม่สามีเธอเธอต้องฟังคำสั่งฉันสิ
แล้วแม่เอาของในตู้เย็นไปทิ้งแบบนี้ แล้วหนูจะเอาอะไรทำกับข้าวล่ะคะ
เอา ก็เอาไปซื้อใหม่สิซื้อของสดๆใหม่ๆมาทำวันต่อวันมันดีกว่าเธอแช่ข้ามวันข้ามคืนแบบนั้น นี่ เธอกล้าถอนหายใจใส่ฉันเหรอ
เออขอโทษค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆไม่คิดว่าต้องออกไปซื้อกับข้าวมาทำกินนะคะ แม่คะ ช็อกโกแลตดูไบที่แช่ไว้ในตู้เย็นอะแม่เอาไปทิ้งด้วยเหรอคะ
เปล่า ฉันกินหมดแล้วเออนี่อร่อยดีนะวันหลังซื้อมาอีก
แม่ นั่นมันช็อกโกแลตหนู แม่จะกินทำไมไม่ขออนุญาตก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมต้องขออนุญาตเด็กอย่างเธอด้วย
แต่นั่นมันช็อกโกแลตของหนู หนูซื้อมาตั้ง500แม่จะกินตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะกินไม่ได้ อะไรที่มันอยู่ในตู้เย็นบ้านลูกชายฉันนะฉันกินได้หมดแหละ
แต่นี่มันบ้านลูกชายแม่คนเดียวที่ไหน หนูก็ช่วยจ่าย
<laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแม่เดี๋ยวนะ เกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย
ก็เมียแกนะสิ หวงอยู่หวงกินน่ะมาด่าแม่หาว่าแม่ไปกินช็อกโกแลตในตู้เย็นน่ะ
หนูไม่ได้ห่วงค่ะ แต่ว่าแม่เนี่ยควรจะขออนุญาตก่อน ควรจะถามก่อนว่าใครเป็นเจ้าของก่อนที่จะกิน
<laughs> ไม่เอานะแอนนะผมขอโทษแทนแม่ด้วยนะ เออ แล้วก็แล้วก็ไปเถอะนะ
แค่นี้ก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ไม่ไหวจริงๆเลย
แม่ เอาแอน แม่ แอน โอ้ย ไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> เรามาทานข้าวกันดีกว่าไหมครับ <laughs> เชิญครับแม่กินกับแอน
คุณแม่คะ กรุณาไม่ใช้ช้อนตัวเองตักอาหารได้ไหมคะ ช้อนกลางเนี่ยหนูก็มีให้ทุกจานนะคะ
ก็ฉันสะดวกแบบเนี้ยเธอรังเกียจฉันเหรอ
ไม่ได้รังเกียจค่ะ แต่ว่ามันเป็นมารยาทบนโต๊ะอาหารค่ะคุณแม่
แหม แม่พูดดี มารยาทอะไร ไม่ได้กินกับเจ้าขุนมูลนายสักหน่อย คนกันเองแท้ๆและเนี่ยทำกับข้าวภาษาอะไร มีแต่รสจัดทั้งนั้นเลยใครจะไปกินได้
คุณแม่คะปกติเนี่ยหนูกับมดเนี่ยก็กินกับข้าวแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
สงสัยวันนี้จะไม่ได้กิน
แต่วันนี้ ฉันมากินด้วยเธอทำอาหารแบบนี้ได้ยังไงเธอควรทำอาหารที่ฉันกินได้สิ
แล้วหนูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคุณแม่เนี่ยกินอันไหนได้กินอันไหนไม่ได้ก็คุณแม่ไม่ได้บอกนี่คะ
เรื่องแบบนี้จะต้องให้บอกด้วยเหรอเป็นสะใภ้อ่ะก็ต้องเอาใจแม่ผัวสิ
เอา
ฉันอยากกินข้าวต้ม ไปทำไหมฉันกินเดี๋ยวนี้
คุณแม่คะ หนูหมดตังค่ากับข้าวไปเยอะแล้วค่ะกับข้าวที่มีในตู้เนี่ยเอาไว้ทำพรุ่งนี้เช้านะคะวันนี้คุณแม่ก็กินเท่าที่มีไปก่อนนะคะ
ไม่ได้ ฉันจะกินข้าวต้ม
<laughs> คุณมดคะช่วยสั่งเดลิเวอรี่ให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ไม่เอา จะสั่งให้เปลืองทำไม ในเมื่อมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็ต้องทำให้กินสิ
คุณแม่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ แอนจ๋า แอนไปทำให้แม่เขาหน่อยนะ คือผมขอนะแอนนะจะได้ไม่มีปัญหา
มดคะ แล้วทำไมไม่บอกคุณแม่คุณเนี่ยให้กินเท่าที่มีไปก่อนเหรอคะ
นี่เธอหาว่าฉันเรื่องมากเหรอ
แม่ครับแม่ใจเย็นนะครับ แอน ไปทำให้แม่เถอะนะ ผมขอ นะ มาแต่แม่
นี่ค่ะข้าวต้ม
ก็แค่นี้
งั้นเรากินข้าวกันได้แล้วเนาะ
คุณคะ แม่คุณจะมาอยู่กี่วันเหรอคะ
ยังไม่รู้เลยแอน แม่เขาแค่บอกว่าเขาจะมาอยู่ด้วยแต่ไม่ได้บอกเลยว่าอยู่กี่วัน
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ถามท่านล่ะ
แอน จะถามได้ยังไงอะ ถ้าผมถามอะแม่เขาต้องหาว่าผมไล่เขาทางอ้อมแน่ๆเลยอย่างเงี้ยผมก็เป็นลูกอกตัญญูสิ
แล้วคุณจะปล่อยเลยตามเลยแบบนี้เหรอคะ
โอ้โหแอนดูบ้านเราสิหลังตั้งใหญ่อะแม่มาอยู่ด้วยอะ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ทำไมจะไม่เป็นคะ คุณรู้ไหมว่าฉันอึดอัด ทั้งคำพูดทั้งการกระทำของแม่คุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ ฉันทนไม่ไหวหรอก
โอ้แอน นี่ ยังไงคุณรู้ตัวหน่อยนะเพราะยังไงอ่ะเขาคือแม่อ่ะ แม่ผมอ่ะก็เหมือนแม่คุณนะ
แล้วแม่คุณอะรับฉันเป็นลูกหรือเปล่า ฉันเข้าใจนะคุณมดว่าคุณเป็นลูกอะคุณก็ต้องเข้าข้างแม่ แต่อย่าลืมสิว่าฉันก็เป็นเมียคุณเหมือนกัน คุณก็ควรจะเห็นใจฉันบ้าง แต่ก่อนที่คุณจะบอกให้ฉันทนอะ คุณควรไปบอกแม่คุณก่อนดีกว่าว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะ
แอน แม่ผมอะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ จะให้ผมพูดคำนั้นได้ไงอะ ผมทำงานมาก็เหนื่อยมากพอแล้วอะทำไมต้องกลับมาเจอเมียกับแม่ทะเลาะกันอีกเนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเห็นน่ะ คุณก็ทำอะไรสักอย่างสิ
ผมทำอยู่นี่แอนผมทำอยู่ ผมถึงบอกคุณไง ว่าให้คุณอดทนนะ เพราะยังไงอะแม่เขาก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณเป็นเด็กกว่าคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะถูกแล้ว
แต่ว่า
พอละแอน นะ ผมเหนื่อยละผมจะนอนละ
แม่คะข้าวต้มได้แล้วค่ะ แม่คะ ทำไมแม่หว่านเมล็ดแตงโมเต็มพื้นแบบนี้อะแบบนี้มันก็สกปรกหมดสิคะ
ถ้ามันสกปรกเองก็แปะไม้กวาดมากวาดสิ จะยืนมองเฉยๆทำไมหรือจะปล่อยให้เมล็ดแตงโมมันลอยเข้าถังขยะไปเอง
แม่คะ เมื่อไหร่แม่จะหยุดโยนสักทีอะเห็นแอนกวาดอยู่อะแม่ก็น่าจะเกรงใจบ้างนะคะ
นี่ ทำไมฉันจะต้องเกรงใจเธอ ฉันเนี่ยเป็นแม่ผัวเธอนะเธอต่างหากล่ะที่จะต้องเกรงใจฉัน
แต่ว่าแม่โยนทิ้งแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะกวาดสะอาดสักทีล่ะคะ
ก็กวาดให้มันสะอาดไง หรือหล่อนไม่พอใจฉันที่ฉันทิ้งลงพื้น เหรอ แล้วหล่อนจะทำไม
แม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหว
นี่ แกขู่ฉันเหรอ แกจะทำอะไรฉันฮะ ทำอะไร กล้านักเหรอ กล้านักเหรอ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ว้ายแกจะฟาดฉันเหรอเฮ้ยช่วยด้วย
แม่อยากหวานลงพื้นนะใช่ไหมฮะ ได้ งั้นก็กินเข้าไปเลย
นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะนี่มันข้าวต้มของฉันนะแล้วฉันจะกินยังไง
จะกินยังไงมันก็เรื่องของแม่สิไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
เดี๋ยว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 แอน นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
แล้วคุณไม่ถามแม่คุณบ้างอะว่าทำไมต้องทำกับฉันขนาดนี้ด้วย
หือปากดีนักนะไม่มีสัมมาคารวะจริงๆ
ตอนแรกเนี่ยฉันก็มีสัมมาคารวะหรอกแต่ตอนเนี้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
พอพอพอเลย แอน ขอโทษแม่ผมเดี๋ยวนี้ แล้วก็ไปทำข้าวต้มมาให้แม่ผมใหม่ด้วย
ไม่ ฉันไม่ขอโทษ แล้วฉันก็จะไม่ทำอะไรให้ยายป้านี่อีกแล้วด้วย
หือนางสะใภ้แห่งซวย
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าสะใภ้เพราะฉันไม่ใช่สะใภ้ของป้าอีกแล้ว
นี่คุณหมายความว่าไงแอน
ในเมื่อคุณฟังแต่แม่คุณเข้าข้างแต่แม่คุณแต่ว่าคุณเนี่ยกลับไม่ฟังความคิดเห็นภรรยาอย่างฉันเลยแล้วฉันจะมีคุณเป็นผัวไว้ทำไมสู้ไปหาผัวใหม่ที่ฉลาดและเป็นกลางมากกว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอ
แอน นี่คุณหาผมโง่เหรอ
ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณไม่โง่เนี่ยป่านนี้คงมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วแหละไม่ใช่อะไรก็ฟังแต่แม่แม่แม่ ฉันขอหย่ากับคุณ
แอน คุณจะหย่ากับผมเงี้ยเหรอ คุณมีเหตุผลต้องสิ
ถามหาเหตุผลเหรอที่ฉันหย่าเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะแม่ของคุณไงถ้าคุณยังมีแม่แบบนี้เนี่ย ผู้หญิงคนไหนอ่ะก็ไม่มีวันอยู่กับคุณได้หรอกเชิญคุณอยู่กับแม่ของคุณไปจนแก่เหอะ
นางแอน
แอน แอน
ปล่อยมันไม่ต้องไปตามมัน
โอ้ยแม่ จะปล่อยยังไงอะ แล้วถ้าแอนไปอะใครจะช่วยผมผ่อนบ้านนะแม่ โอ้โห เพราะแม่แท้ๆเลยเนี่ย โอ้